เพื่อนก็ทัก คนที่บ้านก็ทัก ใครๆก็ทัก ช่วงเนี้ยแก้มมาเต็ม ความกระชับก็ไม่มี จะถ่ายรูปทีอะต้องคอยหลบมุม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรมี่นะคะ อยู่ที่ Aesthetic Center ทองหล่อค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาผิวหน้าที่เรมี่กังวลมากๆ ตอนนี้ก็คือ ใช่ ผิวหน้าที่หย่อนคล้อย แล้วก็ไม่กระชับนี่เองค่ะ แล้ววันนี้เรมี่ก็เลยตัดสินใจที่จะมายกกระชับผิวหน้าด้วยโปรแกรมที่เรียกว่า Ulthera ค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นโปรแกรมที่ยกจริงกระชับจริงค่ะ
อื่นไหมครับ กังวลเฉพาะกรอบหน้าด้านล่าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่มีแก้มเยอะมาก มันค่อนข้างที่จะหย่อนคล้อยด้วยอะค่ะ
อืม
ตรงนี้โซนนี้
ไหนขอลองกัดกรามนิดนึงครับ โอเคยังมีอยู่เนาะ
ค่ะ
มันก็อาจจะยิง Ulthera สักข้างละ100นะครับแล้วก็เก็บ HIFU เนี่ยมันจะตื้นกว่า
อื ม ค่ะ
คือไม่ลงไปไม่ถึงชั้นใหม่ นะครับเคยทำอยู่แล้วเนาะทั้งสองอย่างความเจ็บทนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ความเจ็บทนได้ค่ะ
โอเค
การยกกระชับที่ว่าเนี่ยไม่ใช่การผ่าตัดยกกระชับผิวแต่อย่างใดค่ะ แต่เป็นการยกกระชับด้วยคลื่นอัลตราซาวด์ซึ่งเป็นคลื่นเสียงความถี่สูง ที่จะส่งผ่านพลังงานไปยังชั้นผิว SMAS ของเรานี่เองค่ะ ช่วยเย็บชั้นผิวที่หย่อนคล้อย ให้กลับมาตึงกระชับขึ้น แถมยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกด้วยค่ะ ซึ่งตอนทำจะรู้สึกอุ่นๆ ตึงๆ นิดหน่อยค่ะ แทบจะไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ หลังทำเสร็จก็รู้สึกได้เลยว่า ผิวหน้าของเอมี่ดูฟูขึ้น อิ่มขึ้น กระชับขึ้นทันทีเลยค่ะ เรมี่ปลื้มมากเลยค่ะ สวยครบจบที่ Aesthetic Center by Absolute Beauty Clinic.